ไอ้พึ่ง พึ่งดูพึ่ง
ผึ้งออกเต็มเลยอะ ดอกไม้ธรรมชาติผึ้งมันออกมาดูดน้ำหวานไงออกมาเต็มเลยช่วงนี้คือมาดูดน้ำหวานจากดอกไม้
มันออก
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เรากำลังหยุ
อยากกำยัง
ดดู <laughs> กับดอกไม้ริมทางช่วงนี้ดอกไม้บานเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ป่าดอกไม้ที่เขาปลูกเนาะสวยไหมลูกชอบไหม
ใช่สวยอยากได้คาคละแบบเนี้ยเห็นไหมมีสีขาวสีเหลืองสีม่วงใช่
ให้ไปอยู่ในสวนเราใช่ไหม เนี่ยดูสิทุกคนมันสวยเนาะดอกหญ้า มันขึ้นแบบเหลืองเต็มข้างทางไปหมดเลย เหลืองนะไม่ใช่น้ำตาลนะ น้ำตาลนะข้างทาง <laughs> คลี่คลี่ วันนี้เราจะไปตามล่าโสมยักษ์กัน เพราะเมื่อวานนี้ แม่ไปตัดไม้กับป๊าป๊าใช่ปะตัดไม้ไผ่มาลำเล็กๆอ่ะเอามาใช้ที่สวนไปเจอโสมยักษ์กอเบิ่มเลย วันนี้เราก็ชวนลูกไปล่าโสมยักษ์ เฮ้ยนี่ไงหวานยอดฮอปส์เห็นปะลูกนี่มันขึ้นตรงนี้ เห็นปะ
อืม
กระจุกนั่นน่ะ แวะเก็บก่อนแวะเก็บก่อนนะ ดูดิยอดเบิ่มๆเห็นปะ
ไหนสู
เราเก็บเฉพาะข้างบนนะข้างล่างติดถนนไม่เก็บนะ ผักอันนี้มันงามจริงอะยอดฮอปส์หรือที่คนไทยเรียกตำลึงฝรั่งเนาะมันงามจนอดใจไม่ไหวจะต้องเก็บสักหน่อย มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้แหละเมื่อวานที่ เรามาตัดไม้ไผ่กันเราก็เจอโสมกอยักษ์ อากาศดีมากในนี้ป่าย่อมๆเลยนะจำกันได้ไหมตรงนี้เป็นป่าพลัมป่าลูกหม่อนที่กุ๊กไก่เคยมาเก็บนะคะแล้วก็รู้สึกจะไม่ได้เข้ามาประมาณ ปีหรือ2 ปีนะจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าข้างหลังนะคะ ครึ่งหนึ่งอะตรงนู้นอะเขาทำเป็นโรงเลี้ยงม้า เมื่อวานนี่แม่กับป๊ามาตัดไม้รอยยังใหม่ๆสดๆอยู่เลย ดีใจมากเจอกอนี้แบบกอใหญ่เวอร์วังมากทุกคนดูสิ อุปกรณ์ต้องพร้อมกอเบิ่มขนาดนี้เราจะใช้มีดไม่ได้เด็ดขาด ต้องใช้พลั่วจ้ะ กอใหญ่โตมโหฬารมากเลยอ่ะ มันจะเท่าแบบที่ลุงอันโตนิโอเจอไหมไม่รู้อ่ะ หัวแบบ ใหญ่ยักษ์เบิ่ม เฮ้ยมีหินด้วย ไม่นะ ลูก ลูกดูสิดูหัวมันสิ มันโกหกอ่ะ โอ้ย ไม่เล็กเลยนะแต่ว่ามัน ไม่ใหญ่แบบที่ควรจะเป็นน่ะดูดิ หัวมันถือว่าไม่เล็กเลยนะทุกคนแต่ว่า คุณหลอกดาวเหมือนเห็ดเลย เงยหน้ามาเจอต้นพลัมป่า กำลังออกลูก น่ารักเลยอ่ะ อันนี้พลัมป่าสีแดง ลูกเล็กๆสีแดง สีเขียวนี่ก็มีนะคะ นี่ฝั่งนี้ลูกใหญ่ลูกเขียวๆ อันนี้ก็สีแดง โอ้ยดกมากเลยอ่ะ ดกมาก แถวที่เราอยู่สวยเนาะ
ใช่
มีแต่ธรรมชาติมีแต่ภูเขา นี่ภูเขาลูกนี้ใกล้มากๆเลย นั่งรอแม่ไปนะ
สาม
วันนี้ไม่ใช้แรงงานลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ลุยเองแป๊บเดียวเท่านั้น พอมาแล้วก็เจอกอเบิ่มๆทันที ใหญ่มากหวานดูดิ อุ้ยยังสวยเลยอะ ไม่หลอกแม่เหมือนอีกอเบิ้มเมื่อกี้ด้วย อู้ ตาใหญ่เลย พอแล้วนะคะได้เยอะมากเลยเดี๋ยวเลือกหัวเบิ่มๆท็อปๆนี่อวดคุณผู้ชมความจริงมันใหญ่เยอะเลยเหมือนกันนะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย หัวใหญ่เลยอะเยอะเลย เดี๋ยวครั้งนี้นะคะจะเอาไปตำส้มตำนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในครัวนะคะ โสมฝรั่งนะคะที่ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้ว หัวใหญ่ๆขาวๆอวบๆน่ากินมากเลย ส้มตำของเราในวันนี้เราไม่ได้ใส่โสมฝรั่งอย่างเดียวนะคะ มีฟักแม้วเก่าๆในตู้เย็นเหลืออยู่แล้วก็เอามาใส่ด้วย ส้มตำฟักแม้วนี่ขอบอกเลยอร่อยกว่าแตงกวาอีกนะ อร่อยมากเลยล่ะ เกือบลืมต้มปลาร้าเนี่ยทุกคนเกือบจะไม่มีปลาร้าใส่ส้มตำแล้วอันนี้เป็นปลาร้าปลากระดีที่ซื้อมานะคะแล้วเราก็จะผสม ปลาร้าที่ทำเองลงไป ปลาร้าหอมรุนแรงของเรา ที่ทำจากปลาที่พี่มิกไปตกมานะคะ ปลาร้าของเราลงหม้อแล้ว และตรงนี้ก็มีไก่นะคะ ไก่ทำแบบชาวอิตาเลียนใส่โรสแมรี่กระเทียม ส้มตำทำไปแล้วจานหนึ่งนะคะของพี่มิกอันนี้ของกุ๊กไก่วันนี้ใช้พริกแห้ง น้ำปลาร้าของเรา มะนาว น้ำตาล แล้วก็โสมฝรั่งขาวๆอวบๆนี่ใส่ลงไป โอ้ย หัวขาวๆน่ากินมากเลย เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่เป็นขนมปังที่เอาเข้าเตาอบนะคะมันจะกรอบนอกนุ่มใน กุ๊กไก่เอากระเทียมมาขูดแล้วก็โรยเกลือแล้วก็โรยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์สำหรับพี่มิกของตัวเองก็เอาเนยมาขูดเพิ่มอีกหน่อย หอมเนยนะคะ แล้วก็ส้มตำโสมฝรั่งน่ากินมากเลยหิวไหมจ๊ะที่รัก แล้วนี่ส้มตำของพี่มิกไม่ใส่ตัวแต่ส้มตำอ๋อพี่มิกไม่ได้ยินว่าถามหิวไหมเพราะว่าใส่หูฟังอยู่นี่เอง
E non ho messo le cuffie, almeno non ti do la noia.
เขาบอกดูหนังเมียจะได้ไม่หนวกหูเวลาถ่ายวิดีโอ แล้วก็
Ah, tu mi hai fatto lavorare, ho anche fame.
เดี๋ยวสิ แล้วก็ไก่อบในกระทะนะคะใส่โรสแมรี่เกลือกระเทียมเท่านี้เองนะ โสมฝรั่งหัวขาวๆ
Amore, lo sai ci sta bene il pane abbrustolito con l'aglio e olio, con questa roba, vero?
ใช่ไหม
Ci sta bene, ci sta bene.
วันนี้ชวนพี่มิกกินบอกกินอาหารไทยบวกอาหารอิตาเลียนดีกว่า ปกติอะถ้าส้มตำใช่ไหมเราต้องหุงข้าวเหนียว พี่มิกบอกว่า เอ้ยนี่บอกว่าครั้งนี้เรามาลองส้มตำกับ ขนมปังอบแบบชาวอิตาเลียนดีไหมที่โรยน้ำมันมะกอกอะเนาะ เขาบอกอร่อย แต่นี่แบบว่าอยากหอมเนยมาก อร่อย เข้ากัน มีไก่ด้วยเนี่ย พี่แล้วเอาตูดไก่เปล่า
No.
ตูด <laughs> ฉันชอบตูด ความจริงมันไม่ใช่ตูดไก่นะมันคือหางไก่นะคะ คนเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันคือตูด คือหาง ที่เอาไว้เสียบไอ้เนี่ยเสียบขนมันอะ หางไก่เป็นพวงๆสวยๆอะเนาะ นี่ อร่อย ส้มตำทำโสมฝรั่งอร่อยมากเลย มือเลอะแล้ว นี่ไม่ชอบกินส้มตำใช้มือจับนะ จับอย่างเงี้ยพอแล้วจับเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันเผ็ดมืออ่ะ ไม่ผิดหวังทุกคน โสมฝรั่งนะคะเป็นชื่อที่ตั้งเองนะ มันไม่ใช่โสมนะทุกคน แต่ประโยชน์ก็เยอะมากมายเลยนะไม่แพ้โสมจีนโสมไทยอะไรแบบเนี้ย โสมไทยไม่รู้บ้านใครยังปลูกอยู่ไหม สรรพคุณดีของโบราณเป็นไม้โบราณที่ ผู้คนละเลยนะ บ้านที่มีนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ออกดอกสีชมพูเล็กๆถ้าจำไม่ผิดเนาะ ยอมแสบมือ เพราะมันครับ อร่อยจริงๆทุกคน เอาโสมฝรั่งมาทำส้มตำ โสมฝรั่งเนี่ย กินสดอร่อยที่สุด อร่อย ยอมเผ็ดมือ เพราะมันแซ่บ เอาไปเกาตาแคะขี้มูกไม่ได้หรอ <laughs> เคยแล้วประสบการณ์ ถึงไม่ค่อยเอามือกินส้มตำไง แต่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วไปสระผมเกาผมมันก็หายไปใช่ไหม ถ้าไปล้างมือเปล่าๆนะ อย่าเด็ดขาดที่จะไปขยี้ตานะ ครับ ทำไรหกอ่ะ
Vieni, c'è. Chiamala, oh.
เจดี้ เจดี้ เจดี้
Eccola.
ป๊าป๊าเรียกไม่มาเข้าเอ้ยไม่เข้าบ้าน ตัวนี้มันลูกรักแม่
Eccola la Cherry.
ป๊าหมั่นไส้ป๊าบอกเวลาเขาเรียกมันทำมึนเฉยต้องให้แม่เป็นคนเรียก
Vieni, amore. Mm?
รสชาติของโสมฝรั่งนะคะ มันคล้ายมันแก้วอะถ้าตอนยังไม่ปรุงรสนะถ้าปรุงรสเนี่ยมันก็กลบรสไปหมดนะ ถ้าเราเก็บมาสดๆนะให้ความรู้สึกเหมือนมันแก้วที่เก็บใหม่ๆอะแต่มันไม่ได้หวานเหมือนมันแก้วหอมขนาดมันแก้วไม่อะค่ะ มันแค่มีความคล้าย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวไปให้อาหารลูกๆก่อน สวัสดีค่ะ เยี่ยมจริงๆโสมฝรั่งทำส้มตำแบบไทยๆของเราเนาะ อามาเดเชดี้โหมาตามแม่เลยเหรอ มามาค่ะหนูหิว ตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็หิวครับแม่ ของหนู อันนี้ของหมูว่าน